น้อยจากจังหวัด
ศรีสะเกษผู้ใดเนาะ
ศรีสะเกษ มาแล้วเมื่อวันไทยเอ็มวีใหม่ๆบัดๆมือนี่เมื่อยล่า
อย่าว่าเด้อ อ่า
ขอขึ้นก้อนนะพ่อโจว่าสั่น
ว่า
สิได้ไปพักผ่อน
เอา
ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
เด็กตาดำดำหมอบูดหมอสามเรียนจบกศน ว้าว ไม่เก็บมันคอยบ่เบรกเนาะนี่เนาะ ตายตาย อะไร จับมือ จับตะมือติเงินบ่ให้ติ มันติเศร้าขึ้นมาอย่างบาทนี่ ลวงแทบุ จับตะมือมองนี่บ่ให้จับ เออเอา
ปาดผีห่วยผีบึงผีหนองตัวใดดนใจมาเนาะนี่เนาะ
บาด
ไม่หยัง
อู้วันพากันนอกเลขเปิดบานมนอกตัวนี้ ตายตะมอล่ำเลยล่ะ จุกเลย
ทุกแค่หยัง
จุกว่าเบิกค่าตัวจนว่าติดลบแล้ว
เอาไปแค่หยัง
ซื้อเลขกันแล้ว
เอาไปเชียร์อะไรไหมเนาะ
ซื้อแปดแปดเนาะ
ฮะ
ซื้อแปดแปด
มันออกตัวไหนบ้าเนี่ย
สามเก้าห้า สุยปิดเก็บมันถึกนะวะ
คนละทีเลยบ้าเนี่ย
หนีแล้วตนลงไปนี่แห้งมาถึงเลขอยู่กินนิดหน่อยได้ง่ายๆอยู่
ยับมาพี่เพียงเจ้าไหมไปอยู่ยังใส่สุดอุ้ยบ่อยากไอ้ผู้อยากไอ้คนเดียวนั่นนี่ไหม
อันมันไม่ยืนอย่างก่อนนี่แม่ป้าฮะให้ทานนะ
ใส่ไหมป้า
นี่แม่
โอ้มาเบิ่งคนดังมาเบิ่งพี่อุ๋งอิง
สุยตีกันนะตำรวจหลายอยู่นะ
มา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 
อันนี้ อย่างเลย เป็นน้ำอย่างเล่นเนี่ย อีอย่างประโยชน์
นะ โอ้ย ผีไห้ผีหน้าผีบึงผีหนองตัวใดโดนใจให้ใส่มาก
ผีพึ่งผีหลอกไม่ใส่เลย ชุดสไตล์ไม่พนามาเล่นที่สะเกตเปลี่ยนแนวเล่นไม่นะชุบว่าอยากอายเอาเงินที่หัวหน้าโจว่า
เอามึงก็มาเล่นน้ำไม้สันบัดที่นี่
มันสิเล่นแล้วไปจังไหนร้อยเจ็ดสิบกว่างานบุญเนี่ย อาจารย์กระจ้างโพดจ้างโพวันละสองกิโลห่างกัน อันผู้เล่นก็จะสิหายังมาเล่นให้เบิ่งเลว สาวล่ำขึ้นมื่นตาขึ้นมิตรศรีสะเกษศรีสะเกษเว้ย
เดี๋ยวเบิ่งไม่ต้องผู้เก่าที่มาหยามมีแต่เอฟซีแฟนคลับเหนียวแน่นี่ดีเด้
เออ แล้วเบิ่งหน้าไทยศรีสะเกษจนว่าใครจื้อได้เบิดแล้วแม่ ขอบพระคุณพี่สาวนี่ผู้เอาเงินมาให้กับผู้เก่าอยู่แม่
ผู้ใด ผู้ใด
พี่ดีเจสาวนำยืนแม่
ฮะ
เอาขอบคุณค่ะโอ้ยนี่แหละข้าเจ้าฟัง ฟังรับเนี่ย
ตุ้ม โอ้ย ดากงามกูว่าปากสยามเลยเว้ยสิวเต็มดากเว้ย
มาเป็นเสียว
ไม่ยังกันนะ
ไปสนิ
นี่ก็นี่พูดจนเข่าฟ้าแล้วเว้ย
แล้วเราป้าว่าไอ้กินมะม่วงอยู่
ไล่เตียนหัวแตกหาจนพ่อมือนี่
มะม่วงเนี่ยมันสมละ
เอาขอบคุณตรงแรกเชื่อเลย
แล้วป้าขอบคุณละ
ไม่ยังอีก
เอา นะ เอาเอาขอเสียงคนที่ถูกเลขหน่อย พอเสียดอก ทำตาห้องไม่สละ
เอาคันคนมาถึงได้ปะเนี่ย
คนเอาขอเสียงคนที่ไม่ถูกหน่อย เยี่ยมมากจิตใจเดียวกันเลย เลขหมาหมาเลขออกมาให้กูถูก
ก็มาซื้อตัวมันถือกันน่ะ
ไปซื้อบัตร บัตรกูเก่าบ่ซื้อตะเก้าห้า เก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดก็ซื้อพ่วงไปได้ไหนพวกเก้าหาจังบ่ซื้อแม่มัน
คือว่าซื้อสนะ
มันมีร่างสังหรณ์ว่ามันสิบ่ออกเลยล่ะ ข้างใต้เหรอใช่ไหม สามศูนย์อีกเลย
มันออกตัวไหนเลยนี่
อะไรก่อน ไปใส่ ตังมาคืนยี่สิบ ดากดำมันกับขาวก็หนาเจ้าอยู่ มันเงินแท้เปิดออกมาเลยนะของเจ้าของเขาซะแล้ว
อยากให้อยาก อยากให้ขาวใสปะ
เออ
สบู่สมุนไพรอิงอ่อน
อิงออน
เออ
ใช้จริงขาวจริง
แมน
มันผลิตภัณฑ์ถูหนามมันเป็นผลิตภัณฑ์ถูดาก
ถูหมดโตครับผิวเนียนหน้าขาวใสมา
อุ้ย
สบู่สมุนไพรอิงอ่อน
คอยถูได้สองปีแล้วไม่เห็นดากกับเขาเที่ยว
แมนแล้ว
หัวหน้าวะเปลี่ยนแล้วเล่นมาดูตลกมาสั่น
เออ
จมนี่ดี
เออ
พูดไอ้บอมีประสิทธิภาพตลกไล่ออกมาสั่น
ห่วย
เฮ้ยข่อยกับมาซุ่มที่งานตลกเลยเหรอ
เจ้าประชุมมาได้เย่
หัวหน้าผู้ใดจมรู้ก็สิไล่ออกคือกัน
หนาวเหรอเจ้าหัวหน้าเห็นวะ
ว่าหนาวแล้ว
ฮะ
หัวหน้าแม่แท้หัวหน้าผู้ใดจมรู้ๆนี่เตรียมโตเลย
นั่นล่ะสะพอเราเสียวงสองย้อนหมูเจ้าพ่อจังสี่ละ
เลยเราไปอยู่วงสอง อยู่นี่เข้าบริหารเราเราก่อนเนาะ โอ้พอหยอกเราซื้อเลยล่ะ
สะพอเราสั้นมือเราพอเราสิหนีไปเห็นวงสองคนนั้น
พอให้เราไปรอคอย
ระบบเวทีเครื่องเสียงนี่อลังการงานสร้าง
คอยกระหักหัวหน้าเขาเอา
พี่น้องมีการมีงานติดต่อได้ครับสาวน้อยลำเพลินโชว์
เอาเห็ดอีกวงหนึ่ง
ศิลปินตอนเราแต่แน่ขึ้นมาเห็นว่าเขาวงสองมด
เอาวงอิงวงอิงอยู่วงหนึ่ง
องค์อิงอยู่วงหนึ่งครับพอโจสิไปวงสองกันไหนบุ
สิว่าได้ปาดเครื่อง
มันระเบียเจ้า
สิว่าได้ปาดเครื่องไปตีวงอิงมัน
ศิลปินไม่ขึ้นมาหลาย
โอ้เพิ่นเลยเห็นเครื่องงานกะไหลน้ำ
แม่น
เพิ่นก็เลยตีตอนรับเจ้าภาพ
จริง
โอ้ยมื้อนี้ข่อยก็ว่าสิมาจ้างเดือนนี่
เอ๊ะอยากจ้างนี่ดิเสี่ยววงเสี่ยววงหนึ่งหรือวงสอง
อยากจ้างอยู่ แต่มาเห็นมันจ้างแล้วสาวน้อยอยู่หลังเวทีก็เดี๋ยวก็เซ็นสัญญามือตึ๊บป้าดินอยู่เดี๋ยวนี้
เจ้าเสี่ยวมือเดียวกันกับเพื่อนดิ
เสี่ยววงสอง
มีทางเหลืองที่สองเอาบักละบักวงสองแล้วลูกมาบักบักลอยๆเลยมาลูกมามาเปิดตัวให้เจ้าภาพเพิ่นเบิ่งมา
เอามา เอามาให้ข่อยเบิ่ง
นี่เบิ้งวงสองข่อยมาที่นี่รับแต่ศิลปินวัยรุ่นครับ
เราไม่รุ่นๆนั่นล่ะ
อ่า
โอ้ต้องเหล็กมาถึงต้องเก้าอี้ห่าง
และสมมติตัวข้านี่ มีน้ำเสือว่าขุนแผน
ฟังไม่กูนะ
พ่อแม่เอ้ยเดี๋ยวนี้แสนเสียใจเขาว่าเมียไปมีสัว วันทองเอ้ย กูสิบูเพ่มั่งชีว่ามึงจะต้องหมุน สังมาศูนย์แทงมือนี้ชีว่าเจ้าสิบ่ยัง เอ้ยน้อง
มารับกินเด็กจะมาคือผีบ้า
สมมุตินำไปตามท้องเรื่อง ข้าน้อยเองมีนำแล้วว่าคุณแผน
เฮ้ย ซื้ออย่างไรจะมาซื้อข้อยแข็งสั่น
โอ้ยขุนแผน
โอ้แผน
เดี๋ยวนี้สิบปัสสาหาบรรลือเขาก็บอกว่าเมียเฮามีสู่ไหม
เอออีหานี่บ่ดีตัว
อีพันทอง ผัวนี้ไปซ้ำนี่มึงนั่นก็สร้างเป็น
ว่าแบกใส่มันจำแมนมาขานี่เป็นอย่างไรเฮ้ย หัวไปลบเมียเล่นสู้มาเนี่ย
โอ้
ผู้หญิงบ่รักไก่จีหญิงสองใจแบบนี้สมควรตาย
ในที่สุดมันก็มานั่งอีออกกันกับคุณสั่งอยู่นี่นี่
ว่าคุณสร้างกับวันนี้เด้กูจะก็เมียเขาอยู่มันยังเอา
ดี กูเจ็บอกปานไฟใหม่กูเจ็บใจปานฟ้าผ่า
เอ๊ะ โอ้โห ยังไงไป เอ๊ะ
กูสิแก้มือ รักกู หลงกูรักกู คอยเสียเซนคอยจะแก้มือคอยได้แล้วบัดนี้จังจัง
ได้ตัวไหนบัดนี้
ว้าย สองแปด ดึงขึ้นมาแป๊ดออกสองข้าง
อหย่างละแปด
เลขแล้วเนาะ
เลขแม่งยังจะมาแปดมันบ่เป็นสองแปด
แม่งอัน
ใครหำกู
โอ้ผู้หญิงจังไดจังสิมีใครหำเดียวเอา
ใครบนลูก
โอ้ นี่อีวันทอง หัวเป็นโรคซ้ำนี่จิตใจมึงก็สั่งสัว
ฟ้า
หัวนี้ไปซ้ำนี่
ฟังจิกองตีหนาวด้วยเนี่ย โอ้โห พวกเบิ่งการเต้นเนื้อเต้นโตของกูบ้างซะเลย
อ้าวเจ้าว่ามันวันทองหรือ
ไม่ใช่
เจ้าเป็นไผ่
เอาเจ้าภาพยังไง
เฮ้ยมึงมาต้องมาหลอกลวงกู มึงว่าเป็นอีวันทองแม่นบ่
เอา
แสดงว่าว่าเป็นอีวันทอง
พ่อแม่น
มึงต้องเป็นอีพร มึงรู้ไหมกูนี่ของจริงกูนี่ของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆกูนี่ของแท้ มึงโดนส้นตีนกูแน่ๆ กูนี่ของแท้
ครับ อันนี้ก็เป็นบ้าเลยมันลอง มึงเป็นไบโพล่าตี โอ้บักปอบนี่ตั้งแต่น้ำกระท่อมถือกฎหมายมันมึงเป็นไปทั่วเนาะ
กูกินไปบักขวดนึง
เอามันเป็นน้ำน้ำกระท่อมจี
เป็นน้ำน้ำกระท่อมน้ำสแตกหลายๆเนี่ย
ห่วย
ที่หนาที่หลังไม่ต้องกินน้ำกระท่อมอย่ากินเลย
กินหยังใส่
กินหยังสนะ
กินน้ำเถียงหน้าน่ะนะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นยังไงน้ำเถียงหน้า
เอามันมีกระท่อมมันก็ต้องมีเถียงหน้าละ เอ้ยมาว่ากูเป็นที่พ่อเนี่ยนี่
แม่นเพราะสนะ
มันไม่ได้ให้คีย์การ์ดเขานะ
นะ เดี๋ยวมึงก็เจอของแท้
คือว่าหลายโลกแท้
อะไร
เจ้าน่ะนะ
อุ้ยมีตั้งเจ็ดใบหนูนะ
หลายครั้งเนาะ
เออ
สรุปแล้วคือจะประมาณนี้วันทอง
ไม่ใช่นะ
โอ้ย มึงอย่าเห็นเสียงนี่เถอะ
เอาผู้ใดหัวมาหัวขันหัวเนี่ย
บอกกับว่าได้หนามึงนี่นะ คันนั้นกูตึ้งแหว่ากูทิมฮอดแหว่ะ
มันเป็นยังไง
มึงเนี่ยสุดไปจะมาเอาสุดยังมาใส่เดี๋ยวไปมึงด้วย
ชุดพ่อตัดให้ด้วยนี่
อุ้ย
มา
ปาดพ่อไหนพ่อโจบอก
พ่อไหน
แม่
ปาดจังหาพ่อเนาะ เฮ้ยแล้วอีวันทองผู้ใดสนะครับ
พอสิรู้น้ำเจ้าดิ
เอาผมเล่นเป็นคุณแผนผมส่งมาขายอีวันทองในเพิ่นมา
ออกไปยังล่ะแม่
มานั่งนี่เราย่างคือของแท้นี่
เอาเจ้าเป็นคนแรกมากล่าวก่อนไหมครับสากต่อไปคุณสร้างกับวันห้องจังสีออก
โอ้ผมออกมาหากสากหนาผมจะสิขา
แมนจังไปขา อุ้ยเราเพิ่งขามาจากนางไล่คือยังไงเว้ย
ผมไม่ได้อาบน้ำ
คือว่าอาบ
ผมไข่
เอามือนี่ไข่สู้มือแท้ ไข่ต้องออกงานที่แรกคุณแม่ว่าบอกหมอลำออดแตกเลยเหรอ พ่อ
นะ
เอายังสิพ่อไปหรอกมันสิพ่อของจริงของแท้อยู่นี่ เอารอๆคือพระเอกมัดมาเบิ่ง
เอาไปเลยตี
คือเอาแบบพระเอกมัดนะ
เอาพระเอกวงสองบ่ธรรมดาครับมาบังลามาลูกมามาเร็วๆ
เออเอารอ
มึงเป็นบ้ายังขึ้นบัตรที่นี่
ๆเออเอ้ย
ที่เราจะซักไปที่บัตร
โอ้ยจะเป็นแกเป็นเดียกันเลยมันตลอดเขาอยู่นี่หายตัวแวบแม่เลย ผี นั่นลูกข้างเจ้านั่นแม่
คือนั่ง ไม่ใช่มันใจของรอเนาะ ว้าเข้ากำกระดำ ยา
แม่มันเจ้าผัวไหมสิ
มึงรู้ว่ากูเป็นไผ
บ่รู้
กูนี่แหละเป็นมหาโจร ขาเมื่อเก้าร้อยเก้าสิบเก้าโฉ
ยังผ้าพองมาขา
ไม่
อย่างนี้
เอาพากันไม่พ้องดีนะสู
โอ้ ความแห้งเขาได้ตะเงินตะคำละมันถึงได้บ่ไปเฝ้า นะ
มึงสังเกตว่ามึงสังเกต
เนี่ย มีสองไทยมีหอดคุยก็รอ เอามาเงินตักอยู่
เอาขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับน้องน้องข้าวฟ่างบ้าน บ้านเกาะกระโพนะครับแล้วก็เด็กหญิงณรุยาธรรมรัตน์ให้ไปหาญาตินะครับอยู่ที่กองอำนวยการนะครับ
หน่อยโพเห็นกีดีอยู่ มาเล่นต่อ
เนี่ยแล้วบ่
เร็วแล้ว
เนี่ยแล้ว อุ้ยท่าแก้มพ่อมือนี่
ถ้าตัวหมู่บ้านมัน พอท่า
เฮ้ย
อย่าง
ฮะ เอาขี้กูบ้างมาเนี่ย
พี่กูมั่ง
ครับ ขอบคุณครับ
ไปผาอม
เฮ้ย กูอยากเสียเวลากับมึงไอ้เวอร์
เอามึงกูอยากไปอีเวอร์เลย
จะซื้อกู
อะ กูลืม กูข่าวมาแล้วเก้าร้อยเก้าสิบเก้าศพ
มึงบอกกูว่าหันไหม
เห็นว่ากูลืมเอา
เออ
มึงไม่ถูกกี่พัน
เออมึงบอกกูแล้วกูรู้จักแล้ว
กูลืมเอา
เออ
มึงซื้อว่าจังไหนบ่เนี่ย
กูซื้อหาโจร
หาโจรหยัง เอาเออ เออ
องค์ปริมาณ
ฮะ
องค์ปริมาณ
อาดอกนี่ไหม
มาไปพวกจิตมึงมาไป
อันนี้เจ็บจริง
องคุลิมานมันมาเป็นองค์ปริมาณมึง
เออนั่นแหละลืม
มึงเอาอีกวะ เออ
มึงเอาชีวิตมึงมาแล้วนี่
มึงเอาชีวิตกูแล้วกูจะเอาชีวิตใส่ใส่ละมัน
เรียกแต่มึง
เออ
มีขอแลกเปลี่ยน
อันไหน
ถามมันยังมีชีวิตอยู่มึงต้องเอานิ้วมือมาแลกเปลี่ยน
ไม่
ถ้าเราเอานิ้วให้ที่พ่อขา
ให้เข้าไป
บอก
จัดไป
โอ้ควาย กูลืม
ก็จงไว้เขาเรียนเลยมึง เอาแบบเต้ๆเอาต้องเอาเอานั่นนั่นนี่ไป
เฮ้ย
เฮ้ยไป
แม่ข้างแตกแล้วติดวัน บอกรักผู้สาวอีกโอ้ย
ที่มั่นใจในความรอกับของทัน
โอ้ยมันความจริง
แตกแค่แตกแค่ ขนาด
ๆนี่
ปั๊บ
จินตลากมา
มาจะใส่ ใส่จินตลา
ฟ้าพาเปียงไหมวะ
มันบ่แม่นฟ้าพาเปียง
ไม่อย่าง
ขาตกเปียง ไปยังไงมาจะไหนเกิดอยู่นั่งนี่
ยังพอ
ตัวแสดงไปยังล่ะ
ฮะ
ตัวเล่นไปยัง
เป็นลูกไพ่เหรอ
ลูกไพ่ไปยัง
เอามาทำเรื่องเลย
น่ากินปิง
ตัวเสือจังไหน
ที่เขาความ
ตัวที่สมาคุ้มยากินข้าว
มันต้องกินเขา
กินข้าว สั่งยา
ทางยา
เอาปิงให้ยากิน
มันต้องกินปิง
หากจนตาย
เออมันตาย
อยากเบิ้งนี่นี่ว่าได้เบิ้งโหลดแล้ว
อะไรนี่นะ
รับอย่างนี้เลยไปบอกสองไอ้รับอย่างนี้เลย
ครับ ว่าตายย้อนปิงติดวันนี้ ผู้ใด นผัก ข่อยคือว่าท่านใจขาดอยู่
เรียบแล้วจนได้ออกจากอาราม ตามหานางคนหักแม่ลาวดีน้อย ใจไปยังแฟนหน่อยนำนางทุกเศร้าคำปฏิบัติทั้งธรรมกับบ่บรรลุใดเพราะใจอายห่วงแต่นาง
นมัสการพระเข้าจุล
คุณเจ้าครับ
เพ้อเวอร์เพเว
เอา
อีสมร่องสมปอง อีคนหลายจิตหลายใจ
แม่อีก
มึงเมื่อนา นอกจิตนอกใจมึงลงกูมาอยู่นี่เชี่ยวเหรอ
แม่อี
กูนำหามึงแทบเพชรเพนดิ
สาว มีสั่งจักบาทหรอก
คือบีบ
พ่อเบอร์เพ่เพ่มาเบื้องหน้าเบื้องหลัง
คือบีบเราขังแต่ห้ามันหนังรู้ตรงนี้ไหนเนี่ย
เอ๊ะ
ทำไมอ่ะ
โอ้เพ่เพ่ออกมาได้เอาได้เอา
เอาได้เนี่ยมึงลงมาหาจะแตกยัง
มันไม่บอกข้าว เจ้าเป็นไผ่เลยนี่
ฟาดหำกูเลยแม่ โอ้ยทำไมถึงเป็นสิ่งนี้ เวทเอา
เด้เด้น่าเรียนแล้ววันนี้
ไปแซ่ดิไปแซ่กินน้ำกินน้ำ
เจ้าเป็นไผ่
เลวัด
ฮะ
มันเป็นเลบานเด้
พระเอกของตัวนี้
เพกเพก
โอ้พระเอกพระเอก
พระเอกจะนี้จะมาสินายเหี่ยวบ่นี่
ยอมเป็นแกเมื่อกี้เมื่อกี้ตาแมส
นี่หนังตาแม่
แต่มา
เจ้าเป็นพระเอกเรื่องนี้บ่ดัง
คือสิว่าดัง
เรื่องไหนเขาจะดัง
เรื่องนี้จะดังแท้
เรื่องไหน
ไส้อิ๋ว
กูไม่เล่นดอกเรื่องไส้อิ๋ว
มันเป็นอย่าง
กูข้านน้ำหาพระไตรปิฎก
เอาไส้อิ๋วนี่คืออย่าง
ลิง เอาเรื่องนี้แหละไป
รับยังไง
ไม่มีเงินก็จะมาจับมือ
แม่มึงจะเอาเงินหรือเปล่านี่
ถ้าจับได้ไหมห้าบาทสิบบาท
โอ้ยกับเบิ่งบาดเล่ายางไงเนาะเนื้อ เอาจังสันให้เกียรติผู้เฒ่าว่าหนึ่งสามไม้มารับก็เลี้ยงเอาเลี้ยงน้ำเจ้ากันวางสัน
กูเป็นเมื่อมีสนุก
แมน
เอาบอกเขารับเรื่องนี่นะผสมมาต้องพูด
ฮะ
คืออสมอสมโคตรหลายๆเด้อ
จากนั้นขุนแผนตามหาน้องอีวันทองอีสาสัว โอ้โห หัวมึงพี่อยู่แล้วมึงนั่นกระสังเป็น
ประการก็ได้แล้วอยู่
อีวันทอง กูออกมาทางนี่แหละเขาว่ากูต้องได้ขา <laughs> โอ้ในที่สุด มึงนี่มีจิตใจสัวใสดีขนาดพระสงฆ์องค์เจ้ามึงก็บ่เป็น มึง เราจะตัดหัวเสียประจากบ่ให้เป็นเยี่ยมอย่างแก่คนดูหลัง มึงตาย
เอาให้มันเนี่ยค่ะ
โอ้ยบักนักขาผู้ยิ่งใหญ่บักขุนแผนสาว แล้วถ้าอยากฆ่ากูก็ฆ่าว่าได้อีกบักฆ่าบักปึกเอา
ดี ขอบใจหลายๆ เราจะขอตัดคอเจ้าเสียประจันมึงอย่าอยู่เลยเลย
โอ้ย
ไม่ที่ไปไหน
เรื่องแม่งเมา
ยา
พูดที่ไปใส่
เฮ้ย มึงแอบไม่ชูกับผ้ามันวะ
เอา
มึงอยากผ้าหน้าตาดีๆกูว่าอย่างบอกเครื่องเอาหน้าตาคือลิงเนี่ย
โอ้ย มึงกับบ่บังหน้ามึงเนาะ
อย่าง
หน้าคือจังซีนยำไข่ไปนี่ไหม
เพื่อที่ว่าจะของคักน้ำผีไฟฟัง
ก้องก้อย
เฮ้ย มึงอย่าเครื่องนิ้วไว้ เอานิ้วมา
เอาให้มาเนี่ยมันเร็ว
เออ
เอานิ้วมา
บอกหากินแม่มึงมันถือหัวหีกู
เอา นี่ก็มีหัว กบบ่ดังตบให้เบิ้ง
ลงไปเบิ่งในหลีพวง
โอเค
ลองทีสิตบให้เบิ้ง
ไม่ใช่ไม่ยังดังเลยนี่
เอาไหมไฟใกล้เนี่ยสิตบให้มันดังกว่านั้น บ่ดังกว่าไหนเว้ย
เฮ้ย เรียกว่าเจ้าถอยไป
มึงกับบอกเกี่ยว
เอามันเลยเอามันเลย
ปักปีก็ก่อย อีวันทองนี่กูจะเป็นคนขามันเอง
มึงว่าอะไร
มึงบอกเกี่ยวมึงบอกไม่สิทธิ์
โอ้ย ตายสามบาทนี่หมุนกะทิหมุนกะทิ
โอ้ผิดทาง
หมุนกะทิยี่สิบ
มึงกลับมาเอานิ้วก่อน มาดิ ยกมือขึ้น เดี๋ยวกูใส่จี้ปิ้งเหมือนนกกระทาเลยไอ้ห่า
เอา
กลับมาเอานิ้ว
ฉันไม่รู้ฉันฉันนอนนา
โอ้ บอกเลขบ่ถึงแล้วมื้อนี้ได้ที่โรงยางไปหานอนน้ำปลาเหรอวะตี
ยายวัดยายวัดเดียนละสองเที่ยแล้วกูบอกเองก็บ่ถือ
โอ้พระจอนจัดเอาไว้เนี่ย
เขาที่น้ำสา
ใส่ล่ะ ใส่
แมว
สิมาห้องแมวจะไหนหน้าคือโตมันบ่ห้องแมวดอกบักลา
เอาสิบอก
Stand up please.
ฮะ
Stand up please.
แอบปิด
ลุกขึ้น
นี่ยังแอบปิด
ยืนขึ้น
มาบอกภาษากันกูถูกจัก
ภาษาอังกฤษ
กูเรียนจบปสี่หนึ่งละ
ไหนเอานี่ออกสิ
โอ้ยทำไปเลย
มึงเหมือนลิงถือลูกท้อมากเลยอ่ะ เคยกินไหมลูกปืน เคยกินไหม
โอ้ย มึงก็ยัดเข้ากระเพาะกูเพียงเลย บอก
อย่าเอา
มือว่านกูกินกระปนซอกกระบอกว่าเห็นเป็นอย่าง
โอ้คุย
ขอบอก
คุยพระจริงหรือพระปลอมเนี่ยฮะ
ยิงใส่ยิงใส่
ว่า ยทำไมคือลิงขี่มอเตอร์ไซค์เถอะ
เฮ็ดผมสีนี่ อุ้ยว่ากูอายคนเลยเต้ ไอ้ยปอบเด็กมันไม่รักกู มึงมีปุ่นนะมึงดิ ยิ่งหนีหายกันได้
บริษัทคำคูณศรี